นี่ไงฟอร์มช่างเดหัวหน้าช่างมาเดไปแล้วไงหลุยฟิโก้ไงหลุยฟิโก้ไงโอ้โหหลบเดฟอร์มช่างเหรอหลบฟอร์มช่างมาเดให้มาที่ซีดานหลอกล่อแล้วปั่นโอ้โห เอเซียงอะ เอเซียงพาบอลขึ้นมาให้มาที่คริสเตียโนโรนัลโดดึงหลอกเล็กน้อยโรนัลโดกดด้วยขวาโอ้โหลูกนี้มันคือแฮตทริกของคริสเตียโนโรนัลโดครับคุณผู้ชม จุกรู กราบสวัสดีมิตรรักแฟน JuJiJa ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับผม วันนี้ฮะเราก็นะครับได้รับโอกาสดีๆนะครับในการมารีวิวทีม Real Madrid นะครับมูลค่าทีม 17 ล้านล้านนั่นเองนะครับผม ซึ่ง Real Madrid นะงบ 17 ล้านล้านนี้ก็นำทัพด้วยตัวแรกเลยนะครับนั่นก็คือโรนัลโด R9 นั่นเองนะฮะซึ่งตัวนี้ก็เป็นไอคอนบวก 5 นะซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้สรรพคุณเพราะจะไปคุณลุนช่องกันอยู่แล้วนะครับสำหรับโรนัลโดนะครับซึ่ง อยู่ในทีมมาดริดนะครับได้ boost ก็ มีพลังถึง 131 เลยนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนอยู่นะครับสำหรับใครมีงบผมก็แนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับR9 ไอคอนบวก 5 นั่นเองนะครับผมและจับคู่ครับเล่นกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ PCC บวก 5 นะครับตัวนี้นะฮะพี่โดหล่อนะครับเล่นคู่กับพี่โดอ้วนนะครับผมซึ่ง น่าจะเป็นฝันร้ายของกองหลังหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูฟอร์มกันนะครับแต่ผมมองว่าโด PCC เนี่ยมันคือปี top ของเขาอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าการเล่นก็น่าจะดุดันนะครับในส่วนของปีกซ้ายนะครับหรือว่าตำแหน่งกลางรุกฝั่งซ้ายนะครับก็ ทีมของน้องเขาก็เป็นซีนาดีนซีดาน BTB บวก8นะครับ ก็หลายตัวหายากอยู่นะซึ่งถือว่าเป็นบุญมือนะครับเป็นบุญมือนะฮะที่จุได้มาสัมผัสนะครับตัวเก่งๆโกงๆนะครับผมสำหรับซีดาน BTB นะครับซึ่งผมมองว่าน่าจะเก่งแหละนะฮะซีดาน2เท้าอยู่แล้วนะครับผม ในส่วนของนะครับกลางรุกฝั่งขวานะครับก็เป็นหลุยฟิโก้ปีแคปบวก8นั่นเองนะครับโอ้โหเลี้ยงบอล140นะมีให้เห็นนะทองทองนะครับฟิโก้ก็เป็นตัวที่เปิดบอลแม่นนะครับมี speed dribbler ยิงไกลดีปั่นบอลดี นะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูความโหดเหี้ยมของเขานะฮะในการเปิดบอลการปั่นบอลนะครับผมในส่วนของกลางรับครับตัวแรกก็เลือกมาน้องเขาเลือกมาเป็นโทนี่โครส BTB บวก8นะครับตัวนี้ผมมองว่าดีนะมันเป็นตัวที่มี swerve นะครับมี finish shot มี playmaker นะครับแล้วก็วางบอลยาวๆได้นะครับตัวนี้ถ้าเล่นในตำแหน่งกลางรับนะครับก็สามารถเอาไว้ยิงไกลได้นะครับเอาไว้ปั่นบอลเอาไว้จ่ายบอลทะลุช่องคมๆได้นะฮะสำหรับโทนี่โครส BTB บวก8นั่นเองนะครับผมและมาเล่นคู่กับตัวนี้ฮะกลางรับเขาเรียกว่ากลางรับป้ายแดงนะครับที่น้องเขาเพิ่งไปสอยมานะครับสำหรับเอสเซียง LN บวก8นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้สรรพคุณก็เบียดปะทะดียิงไกลดีนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับผมในส่วนของแผงหลังนะครับก็เริ่มกันที่แบ็กซ้ายไปเลยละกันนะครับเป็นอาราบา BTB บวก8นั่นเองนะครับอาราบาปีนี้เล่นได้2ตำแหน่งนะทั้งเซนเตอร์แบ็กทั้งแบ็กซ้ายนะครับ2ตัวนี้ผมมองว่าไม่ใช่2ตัวนี้2ตำแหน่งนี้นะครับผมมองว่าอาราบาทำได้ดีทั้งคู่นะอีกตำแหน่งหนึ่งที่น่าเล่นก็คือกลางรับนะครับสำหรับอาราบา BTB นะ แต่ในทีมชุดนี้นะครับอาราบาไปอยู่ทางแบ็กซ้ายนะครับซึ่งผมมองว่าชิลๆอยู่แล้วนะครับสำหรับอาราบานะครับผมในส่วนของแบ็กขวาฮะตัวนี้ฮะคาบาจาวนะครับคาบาจาว 22 UCL บวก8นะครับมีพลังแฝง Early Cross นะครับนะฮะมีนิสัย Early Cross ก็คือเปิดบอลดีนะครับมีความเร็วนะฮะถ้าเกิดได้หลุดขึ้นไปเปิดบอลก็น่าจะมีแบบว่าโปรล็อกหัวอยู่นะครับคุณผู้ชมทางบ้านในส่วนของเซนเตอร์แบ็กนะครับตัวแรกเลยก็เป็นเซอร์กิโอรามอสนะครับปี EBS บวก8นะครับตัวนี้เป็นปีที่มีความแข็งแกร่งมีความเร็วนะกระโดด 136 ผมมองว่าอาจจะกระโดด สูงประมาณเท่าตึก 4-5 ชั้นนะครับสำหรับรามอสนะฮะตัวนี้นะครับน่าเล่นนะครับดุดัน 136 นะต้องแบบว่าระวังนะครับในกรอบเขตโทษนะฮะมันอาจจะมั่วซั่วทำเสียจุดโทษได้นะครับผมและมาเล่นคู่กับรูดิเกอร์ 22 UCL นะครับซึ่งสรรพคุณของรูดิเกอร์เราก็รู้กันอยู่แล้วนะฮะรูดิเกอร์ นะครับมันเป็นตัวที่สบึกึนะครับสโบโกะ นะฮะมีประสิทธิภาพดีนะครับทำให้มันสแบกแกะ นะครับผมในแดนหลังนะฮะ ในส่วนของผู้รักษาประตูนะครับก็ เป็นนาบาสนะครับ23 ปีไลท์นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ สรรพคุณก็ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องลองไปเล่นดูแล้วจะรู้ว่าสรรพคุณเป็นเยี่ยงไรนะครับผม เรามาดูในส่วนของ team color กันสักนิดนึงนะครับถ้าเกิดเราทำ full เรอัลมาดริดก็จะได้ OVR บวก3นะครับอ่านเกมบวก3แล้วก็เลี้ยงบอลบวก3นั่นเองนะครับผมในส่วนของฟีเจอร์ของทีมชุดนี้นะครับก็จะได้เป็น Real Madrid triple champ นะครับ UCL นะครับผมก็ triple champ นะ triple champ นะครับมีแชมป์อะไรบ้างไม่รู้นะครับแต่ว่าเป็น triple champ ละกัน นะครับก็จะมี นักเตะก็คือคริสเตียโนโรนัลโดโทนี่โครสคาบาจาวนะครับเซกิโอรามอสแล้วก็นาบาสนะครับผมก็จะได้พลังการยิงบวก2ยิงไกลบวก2แล้วก็ความเร็วบวก1นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมความโหดเหี้ยมของ full เรอัลมาดริดมูลค่า17ล้านล้านกันนะครับว่ามันจะโหดสมราคาหรือไม่ รั่วว่ะหลุยฟิโก้ให้มาที่พี่โด พี่โดให้มาหลุยฟิโก้ลูกนี้หลุยฟิโก้หลุยฟิโก้ขอยิงด้วยขวาคมคมแล้วก็วิ่งมาดีใจ โอ เคสวยฮะ ฟิโก้ทำการการเด้นลูกนี้มาพี่โดโอ้โหโดซิงโดซิงและโดเบียดโดเบียดโดดื้อโดดื้อโดเบียดโอ้โหยังไงพี่โดให้มาฟิโก้เอาให้และเป็นการทำมาจากพี่โดหล่อนั่นเอง จุกรู ลูกนี้โทนี่โค้ดขออนุญาตเปิดแบบคมๆเข้ามาแล้วพี่โดก็หม่งแบบคมๆเข้าไป จุกรู โทนี่โค้ดขออนุญาตเปิดเข้าหัวแบบคมๆอีกสักรอบไม่เป็นไรฮะตักเข้ามาข้างหลังเอสเซียงเอสเซียงเสียงเสน่ห์ ให้เอสเซียงอีกทีโทนี่โค้ดโทนี่โค้ดปั่น วิ on goal เหรอไอ้หนู on goal เหรอไอ้หนูอย่า on goal เวลาเล่นกับซีดานต้องอย่า on goal จุกรู ไปนะครับซีดานแทงทะลุช่องมาลูกนี้พี่โดบอกว่าไม่สนครับหลุดมาอย่างนี้ก็ยิง อย่างวะมันไม่ยิงขวาแต่ไม่เป็นไรครับลูกนี้เอสเซียงขอญาตเปิดโอ้โห เอสเซียงขอเปิดลากหัวแบบคมๆครับโอ้โหซีดานโขกเข้าไปแบบสวยๆ เฮ้ย ลามอสลามอสขอดวลลามอสขอดวลมาเด้มาเด้ฟอร์มช่างมาแล้วตอนนี้ฟอร์มช่างอ่ะมาดิ ฟอร์มช่างมาแล้วอ่ะไม่สนน่ะจังหวะนี้ โทนี่โค้ดอ่ะโทนี่โค้ดไปที่เอสเซียงเอสเซียงดึงหลอกโดนฟอร์มช่างเสียบสไลด์ไม่เป็นไรคืนมาเอสเซียงให้มาที่ ซีดาน ซีดานยิงเด จุกรู ตัวนี้โครส ตัวนี้โครสมาที่โดอ้วน โดอ้วนพี่โดพี่โดพี่โดให้มาที่ซีนาดีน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  ซีนาดีนโดอ้วน จุกรู นี่ไงฟอร์มช่างเดหัวหน้าช่างมาเดไปแล้วไงหลุยฟิโก้ไงหลุยฟิโก้ไงโอ้โหหลบเดฟอร์มช่างเหรอหลบฟอร์มช่างมาดิให้มาที่ซีดานหลอกล่อแล้วปั่นโอ้โห สวยฮะ ข้าพเจ้าให้มาหลุยฟิโก้ฟิโก้ให้มาพี่โดพิก ยังพี่โดยังได้พี่โดหักคอด้วยซ้ายลูกนี้บอลพุ่งๆเข้าไปนึกว่าซึบะสะยิงครับคุณผู้ชมทางบ้าน สู้ เย็นไหมหรือร้อนเหรอเย็นดิเย็น แต่หัวร้อนแน่อะไรอะหมู ซีดานมาแล้วลูกนี้ซีนาดีน ซีนาดีนขออนุญาตเปิดลูกนี้หลุยฟิโก้เอาให้ใช้หัวข้างที่ถนัดหม่งเข้าไป นี่ฮะลูกนี้เปิดมาใช้หัวข้างที่ถนัดหม่งนะฮะ มาที่เอเซียง ตัวนี้โค้ดออกทางขวามาที่คาบาเจ้าลูกนี้คาบาเจ้าคาบาเจ้าเปิดมาพี่โดโขกเข้าไปเน้นๆครับคุณผู้ชมทางบ้าน ยังครับยังได้อยู่ตัวนี้โครสมาที่พี่โดพลิก ให้พี่โดมาลูกนี้โลไดเว่นอย่างคมครับโดซีซีหรือว่าคริสเตียโนโรนัลโด เฮ้ย แล้วลูกนี้เราดักได้คุณผู้ชมพี่โดพลิกแล้วใช้ความเร็วที่มีอยู่ทั้งหมดของชีวิตแล้วลองลูกนี้กดด้วยขวาโอ้โหคริสเตียโนโรนัล โด จุกรู วันนี้หมูมันมาดีนะครับอันตรายมากนะฮะต้องระวังนะครับ พี่โด พี่โด พี่โดกดอีกรอบโอ้โห นี่คือคริสเตียโนโรนัลโดที่หมูชอบครับคุณผู้ชมทางบ้าน เอเซียงฮะ เอเซียง เอเซียงพาบอลขึ้นมาให้มาที่คริสเตียโนโรนัลโดดึงหลอกเล็กน้อยโรนัลโดกดด้วยขวาโอ้โหลูกนี้มันคือแฮตทริกของคริสเตียโนโรนัลโดครับคุณผู้ชม จุกรู บังได้ฮะใช้ส่วนหนานะครับใช้ส่วนสันนอกบังนะครับโอ้โหพูดแล้วก็หิวเลยนะฮะ มาที่โทนี่โค้ด และลูกนี้อานายโอ้โห สองโดประสานงาน จุกรู เอเซียงเอเซียงอ่ะเอเซียงอ่ะเอเซียงอ่ะมาที่ฟิโก้พี่โดโดพลิกโดพลิกแล้วกดด้วยขวาคมคมมันจะอะไรขนาดนั้นครับคุณผู้ชม จุกรู ผมครับโอเคยายาอิงแอดมาเลยครับน้องชาย โทนี่โครส โทนี่โครส พี่โด โด โดกดด้วยซ้ายโอ้โหโอ้โหโอ้ยตามมาทำเข้าไปครับจุกรู ถ้าอยากเข้าแคนไฮด้าต้องทำไง โอ้โหนี้ผมไม่รู้นะครับต้องลองปรึกษาดีม08ดูนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้นะ ขออนุญาตเปิดลูกนี้มาฟิโก้มงเฉียวๆและพี่โดวิ่งมาซ้ำให้ครับคุณผู้ชมทางบ้าน ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว full team Real Madrid มูลค่าทีม 17 ล้านล้านนั่นเองนะครับคุณผู้ชมทางบ้าน นะฮะก็คือทีมนี้นะครับก็ไม่ต้องแบบ อะไรมากเลยนะฮะไล่ตั้งแต่กองหน้ามานะครับตั้งแต่โดอ้วนนะครับโดอ้วนกับโดผอมนะฮะนั่นก็คือ R9 กับ CR7 นะครับจากไฮไลท์จะเห็นได้ว่าทั้ง2ตัวนั้นยิงไกลดีมากนะครับเป็นกองหน้าที่แบบยิงไกลได้แบบดีมากๆนะครับเป็นคู่หน้าที่ถนัด2เท้า นะครับทำให้เราเล่นได้ง่ายนะครับง่ายและง่ายมากๆนะครับโดยส่วนตัวนั้นโด CC นั้นก็ชอบอยู่แล้วนะครับ R9 ก็ชอบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าได้มีโอกาสเอาทั้งสองคนมาเล่นคู่กันในตำแหน่งกองหน้ามันก็ทำให้ เราเล่นได้แบบ มีประสิทธิภาพนะครับผมไม่ว่าจะหักซ้ายหักขวาก็ยิงได้หมด นะครับเรื่องการยิงไกลนี่โด CC บวก5ไว้ใจได้ นะครับเรื่องความดื้อความอะไรหลายๆอย่าง นะครับผม และ 2 คนนี้ก็คือคู่หน้าในฝันนะฮะของใครหลายๆคนที่ทำ Real Madrid นะครับผมในส่วนของซีดาน นะครับซีดานกับฟิโก้นะครับหรือจะเรียกว่าตำแหน่งกลางรุกทั้งสองฝั่งของเรา นะครับก็จะเห็นได้ว่าฟิโก้นั้นจากที่ลองเล่นนะครับก็เป็นตัวที่ มีความเร็วนะครับคือไม่ได้ช้านะฮะคือแบบว่าเปิดบอลดีนะครับยิงไกลดียิงปั่นได้นะครับคือแบบว่าเล่นในตำแหน่งเนี้ยนะครับไว้ใจได้นะครับผมส่วนซีนาดีนซีดานนะครับสองเท้านะครับปั่นไกลคมๆยิงไกลคมๆนะครับยิงแน่นๆพลังการยิงแบบเยอะมากๆนะครับซึ่งผมก็มองว่า2ตัวนี้นะครับถ้าใครได้เข้าไปอยู่ในทีมก็ถือว่า เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นความสะบึกกึละกันนะครับที่ทำให้ทีมของเรามีความแบบสโบโกะนะครับ นะฮะก็ถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ลองจับก็แนะนำเป็น2ตัวนี้นะครับในปีกด้านซ้ายและด้านขวานะครับผมในส่วนของตำแหน่งกองกลางนะครับในตำแหน่งกลางรับนะครับผมมองว่าโทนี่โครสก็ อาจจะไม่ได้เล่นรับจ๋าขนาดนั้นนะครับคือผมมองว่าเอาโทนี่โครสเนี่ยมาเป็นตัวไว้ยิงไกลนะครับไว้ปั่นบอลนะครับส่วนเอสเซียงนะครับผมจะรับหน้าที่ในการเก็บกวาดนะครับแนวรุกของคู่ต่อสู้นะครับทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เราก็จะใช้จังหวะการ์เด้นนะครับเราก็คือใช้จังหวะสวนนะครับผมในการที่จะ ให้โทนี่โครสจ่ายบอลขึ้นไปข้างหน้าด้วยความแม่น นะครับผมในส่วนของแผงหลังนะครับในการจับคู่กันระหว่าง ทางแบ็กซ้ายและแบ็กขวาอาราบากับคาวาจาวนะครับผมมองว่า2ตัวมีความเร็วนะครับเบียดชนได้ดีนะครับขยี้ใจมากๆนะครับเก็บปีกได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเล่นเก่งๆบังคับกองหลังเก่งๆอยู่แล้ว2ตัวนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผม และในส่วนของเซนเตอร์แบ็กฮะระหว่างเซกิโอ รามอส EBS บวก8แล้วก็ลูดิเกอร์ 22 UCL บวก8นะครับ2ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ มีความเร็วทั้งคู่เบียดชนดีทั้งคู่ นะครับเรื่องของการเข้าปะทะไม่ต้องห่วงนะครับ2ตัวนี้สิ่งที่ต้องระวังคือระวังเสียจุดโทษนะครับแค่นั้นเอง นะครับสำหรับ2ตัวนี้นะครับผมมองว่าเล่นคู่กันได้เป็นอย่างดีครับผม และผู้รักษาประตูของเรานะครับนาบาสนะครับ23 ปีไลฟ์นั่นเองนะครับผมมองว่ามันเก่งนะ ขนาดผมแบบว่าไม่ค่อยแบบผมเป็นคนไม่ on goal อะแต่ว่าผมมองว่าการยืนตำแหน่งมันดูดีแบบแปลกๆยังไงไม่รู้นะครับสำหรับนาบาส23 ปีไลฟ์นะครับผมมองว่าใช้ได้ นะครับส่วนถ้าใครที่แบบว่าบังคับโกเก่งๆอยู่แล้วนะครับ on goal เก่งๆก็ผมว่าใช้งานได้สบายๆนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้JuJiJaทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ